สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 มกราคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้เราไปฟังพยากรณ์อากาศของบ้านเรากันค่ะ ประจำวันที่ 4 มกราคม แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แชร์ได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 4 มกราคมค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาว โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ประมาณเดียวกันค่ะ 20-23 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องมาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลง แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันค่ะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งออกไปนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตร ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ